ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะสภาพตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะท่าน ไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรที่ว่าหลงเหลืออยู่แม้แต่อย่างเดียวค่ะ
ที่อ่าคุณลุงคือ
คุณลุงตอนนี้คุณลุงติดเตียงอยู่โรงพยาบาลมอค่ะ
อยู่โรงพยาบาลอยู่ตอนนี้มีใครเฝ้าไหมครับ
เอ่อฝากพยาบาลไว้ค่ะ
คุณป้าดูแลคนเดียวใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะป้าดูแลอยู่คนเดียวค่ะมีลูกชายคนหนึ่งทำเป็นเป็นเป็นคนงานอยู่เทศบาลหาดใหญ่ค่ะ
ตอนนี้น้ำไฟยังไม่มาใช่
อืม
ไม่มาค่ะทั้งน้ำทั้งไฟยังไม่มา
ไหมครับแล้วตอนนี้ ป้าพักอยู่ตรงไหนครับ
ป้าก็พักอยู่ที่มอค่ะมมอค่ะเขาดูแลอย่างดีค่ะสำหรับเขาเขาตอน
มอ อ๋อดูแลอย่าง
อ๋อ
นี้มอคิดว่าทุกคนไร้บ้าน
ครับโซนนี้เรียกว่าอะไรครับ
ค่ะ เอ่อซอยแปดทับหนึ่งถนนเพชรเกษมค่ะ
ซอย แปดทับ
ครับ
อำเภอ
หนึ่ง
หนึ่ง
หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
โอเค ครับผม
แล้วน้ำน้ำตอนที่มาแรงๆนี่ขึ้นสูงขนาดไหนครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ มิดหัวเลย
ค่ะ
คือตอนนั้นนี่คืออพยพไปข้างนอกแล้วใช่ไหมครับตอนที่น้ำขึ้น
นี่เหรอ พอ ไม่พอน้ำน้ำมาถึงนี้ลูก
ครับ
พอมาถึงเตียงคุณลุงก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ก็ช่วย
อ๋อ
ทางข้างบ้านเขาเป็นคนใจดีมากสิบคนช่วยหามคุณลุงไปไว้ฝั่งนู้นก่อน
อืม
ค่ะฝั่งนู้นแต่ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นขึ้นแบบเอาไม่อยู่แล้วเตรียมคอแล้วก็
อ๋อ
ครับ
ถ้าใครเจ้าของบ้านเอ็นดูก็ให้ไปอยู่กัน
ครับ
ครับ
แล้วก็หน่วยซีลเข้ามาช่วย
หน่วยซิลเข้ามาช่วยคุณลุงค่ะลูกค้าถ้าไม่ได้หน่วยซิลเพราะว่าเออเคสธรรมดาเขาบอกว่าเขาไม่กล้าเข้ามาเพราะน้ำมันแรงมากค่ะ
อืม
เรือที่เขาไม่กล้าเข้ามาช่วยน้ำมันแรงแล้วเขาบอกไม่เขาไม่สามารถพาผู้ป่วยไปไปมันอันตรายค่ะ
ใกล้คลองด้วยเนาะ
ครับ
ใกล้คลองด้วยค่ะน้ำแรงแรงมากแรงแรงมากค่ะก็อดอาหารกันสามวันสองคืนไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้กินอาหารอะไรกันเลยค่ะก็อยู่กันยี่สิบกว่าชีวิตค่ะแล้วตอนที่ติดกันมีเด็กสองเดือนเด็กสองเดือนกับเด็กหนึ่งขวบสงสารเด็กมากน้ำก็ไม่ได้กินนมก็ไม่ได้กินค่ะ คือไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้อะค่ะค่ะ
มาขนาดนี้
ตอนนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรจากทางการบ้างครับ
ค่ะทุกอย่างเลยค่ะทั้งอาหารทั้งนมนะคะ
อ่าเดี๋ยวขอเข้าไปชมสภาพบ้าน
หม้อข้าวหนูไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะค่ะได้ค่ะช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อย ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
อ๋อ นี่ เตียง
เตียงผู้ป่วยค่ะนี่เตียงค่ะ
คุณลุง ครับ
เนี่ยค่ะหม้อข้าวหม้อแกงไม่ไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะในบ้าน
อืม
แถวนี้ก็น่าจะเหมือนกันหมดนะครับ
ค่ะนั่นเลยเขาก็รีบเคลียร์ค่ะเขารีบเคลียร์กันค่ะเพราะว่ามีหลายคนแต่ป้ามีลุงติดเตียงอะ
อืมครับ ครับ โอเคครับ ได้ครับ เดี๋ยวส่งให้ทางทางการรับทราบครับครับผมครับ
ได้ขอบคุณขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะช่วยเป็น